เธอนี่คือบัตรเครดิตลับที่นักเดินทางส่วนใหญ่มักจะมีนะคะ นั่นก็คือบัตรเครดิต KTC UnionPay และ KTC JCB นั่นเอง เพราะอะไรนักเดินทางส่วนใหญ่ถึงพกบัตร 2 ค่ายนี้ วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาใช้บัตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้CHITCHON Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิวให้ทุกคนฟังวันนี้ บอกเลยว่าเป็นไอเทมลับ เป็นบัตรเด็ดที่นักเดินทางส่วนใหญ่มักจะพกติดตัวกันไว้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC ของค่าย UnionPay และ JCB นั่นเองนะคะ เพราะอะไรนักเดินทางส่วนใหญ่ถึงมีบัตรกลุ่มนี้เอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ปัญหาส่วนใหญ่ที่นักเดินทางมักเจอเวลาบัตรเครดิตไปใช้จ่ายที่ต่างประเทศ เป็นเรื่องของ FX rate นั่นเองนะคะ หรือว่าความเสี่ยงของสกุลเงินเวลาแปลงไปแปลงมาเนี่ยนะคะ เขาจะมีค่าความเสี่ยงเนี้ยอยู่ที่ 2.5% นะคะ ที่จะโดนชาร์จเข้าไปนะคะ อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เลยก็คือสำหรับนักเดินทางที่ชอบเที่ยวในเอเชียนะคะ ก็จะเจอบางปัญหานะคะ อย่างประเทศจีนเนี่ย ถ้าเราบัตรวีซ่าหรือ Mastercard เข้าไปใช้จ่ายเนี่ย ร้านค้าเขาจะไม่ค่อยรับค่ะ เขาจะรับเป็น UnionPay ก็จะมีปัญหาเรื่องเครือข่ายในการชำระเงินเหล่านี้ และเรื่องที่ 3 เลยนะคะ เป็นเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการเล่นโปรโมชั่นนั่นเอง ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปคัดมารีวิววันนี้นะคะ ทั้งฝั่งของ UnionPay และ JCB เนี่ย เป็นของ KTC นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นบัตรที่ส่วนใหญ่ตัวแก๊ปอะมักนิยมเอาน้องเดินทางไปต่างประเทศ เพราะอะไรวันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะเธอเรามาทำความรู้จักบัตรเครดิตกลุ่มนี้ของ KTC คร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ ใบแรกที่แก๊ปจะพูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC JCB Platinum นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นนะคะของค่าย JCB นะคะที่ทาง KTC มี ตัวนี้ก็คือทุกการใช้จ่าย 25 บาทจะได้รับไปเลย 1 คะแนนในประเทศ และหากเรานำบัตรใบนี้ไปใช้จ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นสกุลเงินเยนเนี่ย เราจะได้รับคะแนนคูณ 2 ไปเลย ซึ่งบัตรตัวนี้เป็นบัตรตัวเริ่มต้นสำหรับผู้ที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้ว แต่สำหรับใครที่เป็นสายพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ ทาง KTC เขาก็มีนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC JCB Ultimate นะคะ ตัวนี้จะสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็จะมีการอัปเกรดสิทธิประโยชน์ขึ้นมานิดนึง อย่างแรกเลยใช้จ่ายในประเทศคะแนนคูณ 1 เหมือนกันทุก 25 บาทได้รับ 1 คะแนน แต่ตัวนี้ถ้าเราไปใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะคะ เราจะได้รับเป็นคะแนนคูณ 2 ไปเลย และที่สำคัญก็คือเขามี Miracle Lounge มาให้ด้วยอีก 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้น มาที่ค่าย UnionPay กันบ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC UnionPay Platinum นั่นเอง เธอตัวนี้เป็นบัตรตัวเริ่มต้นของทาง UnionPay นะคะที่ KTC มี ตัวนี้สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้แล้วนะคะ สิทธิประโยชน์ก็จะคล้ายๆกับฝั่ง JCB เลยก็คือใช้จ่ายภายในประเทศทุกการใช้จ่าย 25 บาทได้รับ 1 คะแนน แล้วตัวนี้ถ้าเราไปใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศ อย่างฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวันนะคะ เราจะได้รับคะแนนคูณ 2 ไปเลย และสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป เขาก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ บัตรเครดิต KTC UnionPay Diamond นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมานะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป ใช้จ่ายในประเทศคะแนนคูณ 1 ทุกการใช้จ่าย 25 บาท แล้วถ้าใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เราจะได้รับคะแนนคูณ 2 ไปเลย ตัวนี้จะมี Miracle Lounge มาให้ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่จะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้น ซึ่งหลักๆ สิทธิประโยชน์ของการใช้จ่ายในประเทศของบัตรทั้ง 2 tier นี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกันนะคะ แล้วอีกเรื่องที่เธอต้องรู้ก็คือบัตรเครดิต KTC ทั้ง 4 ใบนี้นะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ แล้วที่สำคัญ FX rate ของเขาแค่ 2%เท่านั้นนะคะ จากถ้าเทียบกับธนาคารอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5%เรียกว่าของค่าย KTC จะถูกกว่าคนอื่นเขาอยู่ 0.5 นั่นเอง และนั่นก็คือสิทธิประโยชน์ทั่วไปนะคะของบัตรเครดิต JCB และ UnionPay ของ KTC ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันบ้างว่า แล้วเหตุผลอะไรทำไมนักเดินทางถึงควรมีบัตร UnionPay นะคะ มาที่เรื่องแรกก่อนเลยแกต้องบอกว่าหลายคนที่เคยไปจีนอ่ะจะรู้เลยว่าประเทศจีนอ่ะเขาจะไม่ค่อยรับวีซ่ากับ Mastercard กันนะทุกคนที่นู่นอ่ะเขาใช้ UnionPay กัน ตัวแก๊ปเองก็เพิ่งไปเที่ยวจีนมานะคะ ต้องบอกว่าบัตรเครดิต UnionPay ที่นู่นอ่ะคือได้รับความนิยมมากๆ พวก Visa Master จะใช้ตามห้างใหญ่ๆ หรือสนามบินเท่านั้นนะคะ เรียกว่าร้านค้าส่วนใหญ่ช้อปปิ้งอ่ะเขาจะใช้เป็น UnionPay กันที่เขาจะรับ อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็คือเวลาเราเอาบัตรไปผูกใช้กับ Alipay เธอ ที่นู่นเขาฮิตมากๆ เวลาใช้ Alipay ตัวเก็บเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะนิยมเอาบัตรเครดิตเข้าไปผูกนะคะ ซึ่ง Alipay อ่ะถ้าเราใช้จ่ายเกิน 200 หยวนนะเธอ เขาจะมีการชาร์จค่าบริการเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าเธอใช้เป็นบัตรเครดิต UnionPay เนาะแล้วเธอใช้จ่ายผ่าน Alipay เกิน 200 หยวนอะ จะเป็นบัตรค่ายเดียวเลยที่จะไม่โดนชาร์จเพิ่มนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เราจะเสียแค่ตัว FX rate เท่านั้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่จะคุ้มกว่าบัตรค่ายอื่นๆ ถ้าเราไปใช้จ่ายที่ประเทศจีน เธอแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันจะเล่าให้ฟังก็คือตอนนี้บัตรเครดิต UnionPay ของ KTC อ่ะเขามีเล่นโปรเงินคืน 3% ให้ด้วยนะคะ ซึ่งประเทศที่อยู่ในโปรโมชั่นนี้ก็จะมีฮ่องกงมาเก๊าไต้หวัน เกาหลี สิงคโปร์ แล้วก็ประเทศจีนนั่นเองนะคะ เราจะได้รับเงินคืนไปเลย 3%นะคะในการใช้จ่ายเป็นสกุลเงินดังกล่าว ซึ่งดียังไงคะ ดีตรงที่ว่าเวลาเราบัตรเครดิตไปใช้จ่ายต่างประเทศ เราจะต้องเสีย FX rate 2%ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขามีเงินคืนให้ 3%นะคะ เท่ากับว่าฟรี FX rate ไปนั่นเองนะคะ เราก็จะไม่เสีย FX rate เลย เรื่องถัดมานะคะที่เอาใจนักท่องเที่ยวมากๆ ก็คือบัตรเครดิต UnionPay เธอเขามักจะมีโปรร่วมกับแอปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เช่น Agoda อะไรเงี้ยก็จะมีส่วนลดพิเศษอีก 20% และนอกจากการใช้จ่ายต่างประเทศที่คุ้มค่าแล้วเนาะเขาก็จะมีพวกแบบส่วนลดพิเศษของค่าย UnionPay ที่จะเป็นส่วนลดตามร้านอาหารอะไรต่างๆ ก็มีเยอะพอสมควรเนาะเราสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ แต่สำหรับใครที่เน้นใช้จ่ายในประเทศอะแกก็ต้องบอกว่าบัตรใบนี้ก็มีความคุ้มค่าเช่นกัน อย่างอันแรกเลยที่ฉันใช้สิทธิ์บ่อยมาก แล้วหยิบบัตร UnionPay มาใช้บ่อยมากก็คือตัวพวกคูปองส่วนลดใน Lazada เนาะทุกการใช้จ่าย 600 บาทจะได้รับเงินคืน 100 อะไรเงี้ยเขามักจะมีคูปองเจ๋งๆ แบบนี้ให้ ซึ่งส่วนลด 100 บาทอะสำหรับบัตรเครดิตมันเยอะมากนะเธอ และยิ่งแบบซื้อ 600 ลด 100อะโอ้โห มันเยอะมาก หรือจะเป็นส่วนลดในห้างเดอะมอลล์เนาะได้ส่วนลดประมาณสูงสุด 2,500 บาท ถ้าเราใช้จ่ายในห้างเครือเดอะมอลล์ประมาณ 50,000 บาทขึ้นไปเธอ ซึ่งโปรพวกนี้ UnionPay เขาจัดได้แบบจัดมาก หรือตอนนี้นะคะ ถ้าเราบัตรเครดิต UnionPay ของ KTC อ่ะไปใช้จ่ายในห้าง Central ชิดลมเนาะ เธอเขาจะมีโปรที่แบบเงินคืนสูงสุดถึง 5,000 บาทเลยนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายในห้างเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยประมาณ 100,000 บาทขึ้นไป ซึ่งมันถือว่าเป็นเงินคืนที่เยอะมากๆ หรือถ้าเทียบก็ตกประมาณ 5%เลย แล้วก็จะมีอีกโปรหนึ่งที่ฉันชอบใช้เช่นกันทุกวันนี้ใช้เกือบทุกวันก็คือ ถ้าเราเอาบัตรเครดิต UnionPay แตะจ่ายค่าทางด่วนนะคะ ในด่านที่เขาร่วมรายการนะเธอ ถ้าด่านนั้นมีมูลค่า 50 บาทอะเขาจะตัดเก็บเราแค่ 40 บาท คือมีส่วนลด 10 บาทไปเลย เรียกว่าทุกครั้งที่ขึ้นทางด่วน 50 จ่าย 40 คือ UnionPay อ่ะเป็นบัตรที่เล่นโปรเยอะมากๆ แล้วมักจะมีโปรยุบยิบอย่างนี้มาให้เล่นตลอดนะคะ ตัวเก็บเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้าง joy มากๆนะคะกับโปรโมชั่นของ UnionPay อย่างล่าสุดฉันไปช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์อะไรเงี้ย เธอซื้อของในกรูเม่เท่าไหร่ก็ได้ จ่ายด้วยบัตรเครดิต UnionPay ไปแลกกระเป๋าถุงผ้าได้ฟรีอีกนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ มันค่อนข้างคุ้มค่า มีทั้งของแถม มีทั้งส่วนลด แล้วก็มีทั้งเงินคืนอะเรียกว่าครบจบเลยในบัตรใบเดียว อันนี้ก็เป็นความเลิศหนึ่งเลยที่ในปี 2025 ที่ผ่านมา ฉันถือว่าหยิบบัตรใบนี้ขึ้นมาใช้บ่อยพอสมควร มาที่ค่ายถัดไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือบัตรเครดิต KTC JCB กันบ้าง หลอดค่ายนี้ก็คือสายเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบัตรเครดิต KTC อย่างแรกเลยที่นักเดินทางชอบมากๆ คือเขามีเลาช์มาให้ ที่สามารถไปใช้ที่ต่างประเทศได้หลายที่พอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าที่นักเดินทางส่วนใหญ่ชอบบัตร JCB เพราะเขามีเลาช์พิเศษตรงนี้ extra มาให้ แล้วถ้าเอาบัตรเครดิต KTC JCB มาใช้จ่ายในประเทศล่ะจะเป็นยังไงบ้าง หล่อนอันนี้ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยก็คือถ้าเราเขามาใช้จ่ายในร้านอาหารญี่ปุ่นที่ร่วมรายการเนาะเราจะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยนะคะ ก็ประมาณ 10%เลยนะคะ ในร้านที่ร่วมรายการก็ถือว่าเป็นบัตรหนึ่งที่ได้ส่วนลดตามร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากๆ 2 เลยนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นบัตรที่เอาใจสายช้อปปิ้งห้างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลเดอะมอลล์สยามทาคาชิมายะโรบินสันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น department store เนี่ยตอนนี้เขามีร่วมโปรคะแนนคูณ 7 อยู่นะคะ ซึ่งบอกว่าคุ้มมากๆ คุ้มยังไงใช้จ่ายตั้งแต่บาทแรกจนถึง 9,999 เราจะได้รับไปเลยคะแนนคูณ 2 แล้วตั้งแต่ 10,000 บาทจนถึง 9,999 บาท เราจะได้รับคะแนนคูณ 4 ไปเลย แล้วถ้าเราช้อปปิ้งเกิน 100,000 บาทขึ้นไปจนถึง 300,000 บาท เราจะได้รับคะแนนคูณ 7 ไปเลยนั่นเองนะคะ เรียกว่าคะแนนคูณของเขาอะ แทบจะแซงบัตร co-brand ของห้างสรรพสินค้าไปแล้วเนาะ เรียกว่าเอาใจสายช้อปปิ้งสุดๆ คะแนนคูณ 7 เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรนะคะสำหรับผู้สมัครบัตรใหม่นะคะ ก็คือเราจะได้รับโค้ดส่วนลดนะคะ Grab Food นะคะ มูลค่า 500 บาทนะคะ เพียงเราสมัครบัตรใบนี้หลังจากได้รับอนุมัติแล้วนะคะ ภายใน 30 วัน มียอดใช้จ่าย 3 ครั้งขึ้นไป เราก็ได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษ 500 บาท Grab Food ไปเลยค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะคะ ก็คือเศรษฐกิจยุโรปส่วนใหญ่เอาบัตรเครดิตไปรูดเราจะไม่ได้รับคะแนนสะสม แต่บัตรเครดิต KTC JCB ไปรูดยุโรปยังได้คะแนนสะสมนะคะ แล้วเธอเชื่อป่ะ อีกโปรหนึ่งที่ฉันใช้บ่อยมากก็คือเวลาซื้อของใน Lazada เขามักจะมีส่วนลดพิเศษ 200 บาทมาให้ด้วย จริงๆ Benefit ต้องบอกว่าคุ้มค่าใกล้เคียงตัว UnionPay มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบัตรที่แก๊ปชอบเอาขึ้นมาเล่นโปร กลับมาที่สรุปความเห็นส่วนตัวกันบ้างนะคะ หลักๆ เลยที่นักเดินทางส่วนใหญ่เขามักพก UnionPay กับ JCB กันนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขามักจะมีโปรพิเศษนะคะ ในประเทศกลุ่มดังกล่าว ใครที่เป็นสายชอบเที่ยวเอเชียแกบอกไปจีนเนี่ย UnionPay คุณจะพลาดไม่ได้ เพราะที่นู่นส่วนใหญ่เขารับเป็นอันนั้นเลยเนาะ แล้วก็ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวญี่ปุ่น JCB ก็มีทั้งเลาจให้ แล้วก็มีคะแนนพิเศษให้นะคะ แล้วก็จัดโปรร่วมกับร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากๆ หรือจะเป็นส่วนลดรถเช่าอะไรเงี้ยก็มีให้พอสมควร ซึ่งบัตรทั้งสองกลุ่มนี้แก๊ปบอกเลยว่าสายเดินทางในเอเชีย ควรมีติดกระเป๋าพกเอาไว้ เพราะเราสามารถเล่น benefit ต่างๆ ได้มากกว่าคนอื่นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแก๊ปก็อยากจะเตือนว่าเวลาเดินทางไปต่างประเทศอ่ะคุณก็ควรพกบัตร Visa กับ Mastercard ไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางที่อ่ะเธอเขาก็ไม่ได้รับ JCB ไปซะหมดนึกออกไหม และบางที่บัตร UnionPay ก็อาจจะไม่รับก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเรามีทั้ง Visa Master JCB และ UnionPay ติดกระเป๋าไว้ก็เป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดค่ะ รับรองว่าไปทุกมุมโลกยังไงก็ต้องมีรับเราสักใบแน่นอน และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมนักเดินทางส่วนใหญ่ มักมีบัตร KTC UnionPay และ JCB ไว้ในกระเป๋าตังค์ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ วันหยุดยาวนี้จะไปไหนกัน สนใจสมัครบัตรเครดิตใบไหนบ้าง ก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วเธอฉันจะบอกว่าช่องของฉันมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิต KTC UnionPay และ KTC JCB ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถไปกดสมัครผ่านลิงก์ของแก๊ปได้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ชอบถามมาว่าช่องคุณแก๊ปใช้กล้องอะไรถ่ายคะ ช่องนี้ใช้กล้อง iPhone 17 Pro Max ในการถ่ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถกดสมัครบัตรเครดิตได้ผ่านลิงก์ของแก๊ปเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วย และที่สำคัญตอนนี้ช่องของเรามีหลายช่องทางมากๆ ไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน เธอขอขัดจังหวะนิดนึง หลายคนชอบมาคอมเมนต์ว่าชอบสีปากคุณแก๊ปมากเลยใช้ลิปสีอะไรได้ค่ะ ดิฉันมาปักตะกร้าให้เลย นี่คือ Kate Lip Monster เบอร์ 15 นะคะ ตัวนี้เป็นลิปสติกที่แก๊ปใช้ประจำ everyday look ใช้จริงเลย packaging เป็นเหล็กสวยงามแข็งแรงและที่สำคัญ สีของเขาดูละเลื่อละเลื่อ glow glow แบบนี้เลย เธอฉันจะบอกว่าเนื้อลิปเขานุ่มมาก แทบไม่ต้องทาลิปมันเลย มีความชุ่มชื้นและที่สำคัญ สีติดทนตลอดทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งสีเบอร์ 15 เนี้ยส่วนตัวฉันใช้แล้ว happy มาก เนื้อดีมาก ไม่ต้องทาลิปมันทับ ติดทนตลอดทั้งวันงาน outdoor indoor อยู่ได้หลายชั่วโมงเลย แล้วถ้าระหว่างวันรองพื้นของเราเกิดเลือนขึ้นมาจะทำยังไง แก๊ปเติมด้วยแป้ง Case Cover Shield Powder Foundation ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ต้องบอกเลยว่าเนื้อเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดทนคุมมันได้ประมาณหนึ่งเลย ส่วนตัวแก๊ปจะไว้ touch up เติมส่วนที่รองพื้นเลือนไปสำหรับใครที่สนใจสินค้าทั้งสองตัวนี้แก๊ปปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ